สวัสดีครับ พบกับเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอล
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับพวกเรานะครับเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับ
ครับ
คลิปนี้ก็พิเศษนิดนึงได้แขก VIP มาเลยครับเป็นเซเลบของวงการ GG เลยนะครับ พี่ต้นรักรักทุกคน
รักทุกคน
โอเคกันนะเจอกันนะครับช่วงสงกรานต์มากินข้าวกัน ก็เข้าเลยนะพี่ต้นนะ
เข้าเลย
ก็ week นี้นะครับเป็น week ที่มีโปรแกรม Double Game Week เยอะมากนะครับก็มีให้ได้ลุ้น
ครับ
12 คู่นะครับ จาก 18 ทีมในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะเข้าคู่แรกเลยนะครับคู่แรกตอนวันเสาร์ 6:30 น.นะครับสเปอร์เจอกับไบรตันสเปอร์เนี่ยมีโปรแกรมนัดเดียวส่วนไบรตันนะครับมีโปรแกรม2นัดก็คือเยือนสเปอร์กับเยือนแมนซิตี้อัปเดตตัวเจ็บของสเปอร์ก่อนนะครับพี่ต้นก็สเปอร์เจ็บ3ตัวนะครับมีจาเฟตทากันก้าแมตต์โดเฮอร์ตี้แล้วก็โอลิเวอร์สคิป3คนนี้ลงไม่ได้ส่วนของไบรตันก็จะขอบมอเดอร์ตัวเดียวพี่ต้นว่าไงคู่นี้ทัศนะ
คู่นี้นะพี่ มันดีตรงที่ว่าสเปอร์เนี่ยเตะนัดเดียวทำให้คนไม่ค่อยกล้าเลือกแต่ถ้าชอบนะถ้าชอบใจพี่นะ ชอบ ครูเซฟกี้
เพราะเหตุผล
เหตุผลมาตั้งแต่มาเนี่ยครูเซฟกี้เนี่ย
เกี่ยวกับราคาไหม
ทำแต้มตลอดเลย มีประตูมีแอสซิสต์ตลอด นะมีแค่นัดเดียวเองมั้งที่ได้2แต้ม
ไม่ค่อยแบงค์
ไม่ค่อยแบงค์ได้ตลอดแล้วก็ราคาก็ต่ำด้วย
ราคาถูก
น่าเลือกนะอีกคนนึงถ้าจะให้เลือก ระหว่างซอนกับเคน พี่ตอนนี้มองไปที่ซอน
พี่ชอบซอน
พี่ชอบซอนมากกว่านะ
สวยเลยของ
ใช่
ผมในทีมของผมนะไม่มีคูลูซิฟกี้ไม่มีซอนมีเคนแม่งคนเดียว
<laughs> นะแล้วแต่คนชอบเลยแล้วก็ไม่มีไบรตัน
<laughs> ก็คิดว่า ไบรตันแต่ไบรตัน2นัดนะ
ไบรตัน2นัดเจอทั้งโอ้โหเจอทั้งสเปอร์เจอทั้งแมนซิ
ไหวไหม สเปอร์กับแมนซิ ไม่ไหว
ไม่ไหว
แต่นัดล่าสุดยิงนอนได้2ลูกแต่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
คู่นี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าสเปอร์ ชนะได้ครับ ชนะได้ มีลุ้น clean sheet ด้วยแต่ ในแฟนตาซีผมคงจะใส่แค่คนเดียวนะถ้าจะใส่เตะสเปอร์นะครับผมจะใส่คนเดียวคนที่ผมชอบเคนนะผมชอบเคนส่วนตัวคือผมชอบเคนเพราะว่าเคนเนี่ย นอกจากจะยิงประตูแล้วเหมือนกับช่วงหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นร่างทองเลยคือเล่นแล้ว ถอยลงมา สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้แต่มันไม่เหมือนกับพวกฟิมิโน่พวกลากาซัตนะคือเคนเนี่ยถอยลงมาก็จริงแต่ในระหว่างเกมโอกาสทำประตูของเขาก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันยิงแล้วมันไม่คลิกมันไม่ใช่แค่นั้นเองแล้วอีกจุดนึงก็คือเคนได้ลุ้นจุดโทษผมก็ชอบเคนคู่นี้ในส่วนตัวผมมองว่าสเปอร์ชนะครับผมส่วนในแฟนตาซีพี่ต้นเลือกเป็นพวกคูลูซิฟกี้
โคสกี้
ครับของผมก็อาจจะเป็นแฮร์รี่เคน
ครับ
ถัดไปนะครับเป็นทีมรักพี่ต้นเลยนะครับวันเสาร์ 3 ทุ่มแมนยูเจอนอริชซิตี้
ครับ
แมนยู3ตัวที่ลงไม่ได้นะครับลูกชอราฟาเอลวารานสกอตแม็กโทมิเน่นะครับส่วนของนอริช2ตัวที่เจ็บแน่ๆนะครับดัมไอน่ากับโอซาดโอบักแล้วก็เช็คฟิต2คนนะครับเป็นบิลลี่กิมมอร์กับจอร์ซาเจน
ครับ
คู่นี้แมนยูนอริชมาไหม
ไม่เลือกแมนยูไม่ได้ครับนาทีนี้ไม่เลือกแมนยูไม่ได้เพราะว่า
คือ ต้องบอกพี่ต้นก่อนว่าแมนยูมีโปรแกรม2นัด
ถ้า มีโปรแกรม2นัดเพราะว่ามีโปรแกรม2นัดด้วยและเจอนอริช ถ้าเกิดว่าทำอะไรนอริชไม่ได้อีกนะครับไม่ต้องไปแล้วครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
แต่นอริชโหช่วงหลังฟอร์มดีมากนะดีไหม
ฟอร์มดีใช่แต่ว่า แมนยูมันต้องฮึกเหิมแล้ว
ส่วนตัวนะครับส่วนตัวพี่ต้นว่าแมนยูชนะ
แมนยูชนะ
นักเตะที่พี่ต้นชอบ
แต่ไม่ clean
ไม่คิดอีกก็เจอนอริชนะ
ไม่ clean
โอ้โหคุณ
เพราะว่า ยังไงซะก็มองว่า บุกกี้ก็ยังเป็นทีเด็ดของนอริชอยู่ แล้วก็แมนยูเนี่ยตัวที่คิดว่าน่าจะเลือกนะครับ พี่มองที่บรูโน่กับป็อกบา
เฮ้ยฉีกมาพ็อกบาเลยเหรอ
ชิงมาป็อกบาเลย
เพราะเหตุผลต้องมีเหตุผลนะพี่ต้นเพราะอะไร
เพราะเตะ2นัดแล้วป็อกบาก็ต้องการนัดลงสนาม ต้องการนัดลงสนามมันใกล้จะจบฤดูกาลแล้วใกล้จะถึงบอลโลกแล้วต้องมีนัดลงสนามให้เขาบ้างแล้ว ครับ
ส่
มองงี้
วนตัวผมนะผมมองว่าแมนยูชนะครับเหตุผลที่ชนะเพราะว่าอะไรเพราะว่านอริชยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจคือบอลมั่นใจ แล้วบอลกล้าเล่นบอลกล้าเล่นครับกล้าเล่นกล้าแลกอารมณ์ประมาณนอริชตอนนี้คือ
เหลิงเหลิงเหลิง
โอกาสตกชั้นมันสูงอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆเมื่อเหมือนกับมีลุ้นมีเฮือกสุดท้ายก่อนตายครับเหมือนคนก่อนตายได้ดิ้นได้เฮือกอาการดีขึ้นเพราะฉะนั้นนอริชจะลงเล่นในฐานะแต่ละนัดเนี่ยจะไม่ได้เอา1แต้มแล้วจะแลกเอา3แต้มผมมองว่าถึงเวลาที่แมนยูจะชนะแล้วคือแมนยูเนี่ยอาจจะดูแย่ๆแต่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ยังน่าเชื่อถือนะครับส่วนนักเตะ ที่ผมเลือกในแฟนตาซีนะส่วนตัวผมเลือกบูโน่นะครับเพราะว่าเป็นศูนย์กลางนะทั้งจ่ายทั้งยิง แล้วก็เล่นลูก set piece ด้วยอีกคนนึง จะเลือกดีไหมระหว่างโรนัลโดหรือไม่เลือกเลยนะครับคือโรนัลโดช่วงหลังชอบฉีกมาเล่นทางซ้ายผมก็เลยงงๆว่ามันยังไงนะครับแต่ ก็อาจจะยังเลือกนะครับคริสเตียโนโรนัลโดวัดใจครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายของไนโดถ้าไม่ยิงนอริช ก็คงจะต้องก็ขาดกันแล้วครับก็แบบนั้นผมมองว่ามันอยู่ชนะครับแล้วก็จะ
ก็ไม่รู้จะยิงใครละ
clean sheet วันเจอนอริชเอา
อ่ะ
ถัดมาอีกคู่นะครับเซาท์แฮมป์ตันเจออาร์เซนอลเซาท์แฮมป์ตันนี่โอ้โหล่าสุดเจอสเปอร์ล่อซะ6ครึ่งโหล อัปเดตตัวเจ็บนะครับก็มีตัวเช็คฟิต2ตัวเชนลองกับอเล็กแมคคาทีใครที่นัดนี้เซาเล่น2นัดนะครับใครเลือกเฟเตอร์ฟอสเตอร์ไม่ได้ชัวร์แล้วนะครับเพราะว่าอเล็กแมคคาทีกลับมาซ้อมแล้วก็มีโอกาสลงเพราะจะไม่ชัวร์นะครับไม่ 100% แล้วสำหรับเฟเตอร์ฟอสเตอร์นะครับส่วนอาร์เซนอล3ตัวนะครับ ก็ตัวเจ็บตัวเดิมนะครับทาเกฮิโร่โทมิยาสุคิแลนเทนี่แล้วก็โทมัสปาเตที่เจ็บอยู่คุณนี้พี่ต้นว่าไงครับเซามีโปรแกรม2นัดอาร์เซนอลมีโปรแกรม2นัดเหมือนกัน
ถ้าจะเลือกหลังอาร์เซนอล ก็หวัง clean sheet กับนัดเจอเซานี่แหละ
อีกนัดหนึ่งไปเยือนเชลซี
อีก นัดหนึ่งไปเยือนเชลซีพี่ว่าเชลซีช่วงนี้กำลังทำได้กองหน้ากองกลางกำลังมีประตู
เมื่อ คืนเกือบมีปาฏิหาริย์นะกับเรอัลมาดริดนะเกือบทำได้แล้วนะผมนี่ก็เชียร์นะ
นะ โอ้โห เชียร์เลยเชียร์เชลซีเลย
คือส่วนตัวผมเมื่อคืนแอบเชียร์เรอัลมาดริดแต่พอบอลเชลซีนำขนาดนั้นแล้วอ่ะผมรู้กลับมาผมเชียร์เชลซีเข้ารอบเลยนะ
อืม
คือมันเล่นน่าเข้าอ่ะไม่น่าตกอ่ะมันเล่นไม่น่าตกรอบอ่ะ
ใช่
ก็
ก็คิดว่า ถ้าเกิดหวังแค่ clean นัดเดียวนะอาร์เซนอล น่าสน
มันต้องเลือก2นัดไงพี่ต้นมันต้องเลือกเผื่ออนาคตเนี่ยเอาเจาะไป
เออ แต่
GG เลยเนี่ยใน
แล้วก็
GG เดี๋ยวพี่ต้นจะเลือกหลังนอนไหม
ถ้าเจาะไป GG เลยนะ เลือก
เลือกหลังนอน
เลือกหวัง8แต้มก็ได้
อ๋อเอาคีนนัดนึง
ไม่ต้องหวัง 12 แต้มหวัง8แต้มก็ได้เพราะ12แต้มถ้าดูทีมอื่นๆ ทีมอื่นๆที่เตะ2นัดเหมือนกันน่ะ มีแค่นิวคาสเซิลเองมั้ง
อ๋อ
ที่หวัง12แต้มได้ นะ
ก็คู่นี้
ก็คิดว่ายังเลือกหลังอาร์เซนอลอยู่ทั้ง ไว้ทั้งกาเบรียลแล้วก็แรมเดล
ปลอดภัยนะ3ตัวนี้นะ
ปลอดภัยก่อนอีก 2 เนี่ยยังไม่ปลอดภัยไม่รู้จะเอาใครมาลง
เอาปลอดภัย เอาปลอดภัยนะ ก็ปลอดภัยก็สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมมองว่า อาร์เซนอล ผมเลือกแนวรุกดีกว่า2นัดนะผมเลือกแนวรุกนะครับอาจจะ1ตัวผมเลือกเป็นบูโยซาก้าละกัน อีกคนนึงกำลังชั่งใจระหว่างมาตินโอเดนการ์ดกับอเล็กซองลากาเซต คือปกติเนี่ยผมจะชอบกาเบรียลมาติเนลลี่นะถ้าใครดูคลิปผมนะผมจะเป็นคนที่ชอบกาเบรียลมาติเนลลี่เลยแต่นัดล่าสุดลงมาโอ้โหฉีกเล่นติดเกาะริมเส้นเลยผมไม่ชอบอยู่แล้วนักเตะที่เล่นแนวรุกแล้วเล่นใกล้ๆเส้นข้างสนามผมจะไม่เลือกเลยนะครับผมมองว่ามันทำคะแนนยากส่วนเอลซองลากาเซตช่วงหลัง game time ไม่ดี game time ไม่ดีมากๆนะครับไม่อยู่ครบ90นาทีตลอดดีไม่ดี2นัดนี้จะมีบางนัดนัดใดนัดหนึ่งที่เป็นตัวสำรองด้วยก็อาจจะเลือกเป็นบูกาโยซาก้ากับมาร์ตินโอเดนการ์ดละกันคู่นี้ผมมองว่า ด้วยความย่ำแย่ของแซมตันที่แพ้6นัดติดนะครับบวกแรงจูงใจที่ไม่ต้องลุ้นตกชั้นแล้วผมมองว่าอาร์เซนอลดีพอที่บุกชนะได้ครับผมถัดไปนะครับเป็นวัตฟอร์ดกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ
ครับ
ฝั่งวัตฟอร์ดมีตัวเจ็บตัวเดียวคือนิโคลัสเอ็นคูรูนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดพร้อมสุดๆแน่นสุดๆฟอร์มก็กำลังดีด้วยเพียงแต่คู่นี้มีโปรแกรมเตะทีมละ1นัดแค่นั้นพี่ต้นว่าไง
ก็ เบรนท์ฟอร์ดล่างทองอะนะช่วงนี้ ถ้าอยากจะเลือกเพื่อที่จะมีคะแนนบ้างก็คงต้องเลือกโทนี่
นี่
ต้องเลือกโทนี่เลยเพราะยังไงซะ วัตฟอร์ดอาจจะโดนจุดโทษง่ายด้วย อ่า
แต่หลังวัตฟอร์ดมันช้านะหลังวัตฟอร์ดมันช้า
หลังวัตฟอร์ดเนี่ยโดนจุดโทษง่ายแล้วโทนี่เป็นคนยิงจุดโทษ
จริงมันช้าจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือก
ก็ได้
โทนี่ได้ตัวเดียวเลยคู่นี้นะทั้งสองฝั่งเลยพี่มองว่าเลือกโทนี่ได้ตัวเดียวเลยตัวอื่นไม่แน่ไม่นอนแล้วก็ไม่รู้จะลงไหม บางนัดที่แล้วมีรู้สึกมีหลังเบรนท์ฟอร์ดที่เราคิดว่าลงแน่แล้วไม่ลงอยู่ตัว
ที่สำคัญคือคู่นี้มันเตะทีมละนัดด้วยนะถ้าเป็นทีมเล็กด้วยไม่สมควรเลือกนะครับในส่วนของแฟนตาซีนะส่วนบทวิจารณ์ผมมองว่าคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดก็จะทำผลงานดีอย่างต่อเนื่องครับคิดว่ายังไงก็ไม่แพ้วัตฟอร์ดละกันส่วนในแฟนตาซีผมไม่เลือกใครเลยครับผมไม่เอาเลย
ทีมละนัดด้วย ไม่ นะ ใช่
<laughs> มาถึงวันอาทิตย์นะครับคู่แรกนะครับ สองทุ่มสิบห้า นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลนะครับคาร์ลัมวิลสันนะครับที่มีข่าวใกล้หายยังนะครับ week นี้ยังลงไม่ได้นะครับหายเจ็บน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้าเลยส่วนตัวเจ็บ3ตัวลงไม่ได้ก็เป็นไอแซคเฮเดนคีเรนเทปเปียแล้วก็โจวิลล็อกส่วนฝั่งเลสเตอร์ตัวเจ็บก็เป็นเจมี่วาร์ดี้กับวินเฟรดเอนดินี่
อ่ะ อืม
คู่นี้ผมขอทัศนะก่อนพี่ต้นละกัน
อ่ะ
คู่นี้ผมชอบมากเลยครับชอบมากชอบมากๆเลยครับนิวคาสเซิลครับผมชอบเลยครับฟันธงเลยนะครับในบทวิเคราะห์วิจารณ์ผมมองว่านิวคาสเซิลดีพอที่ชนะเลสเตอร์เลยนะครับ ดีไม่ได้ใช้แบบ clean sheet ด้วยเหตุผลเพราะอะไรเพราะเลสเตอร์วันพฤหัสนี้มีโปรแกรมเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับแต่วันพฤหัสไปเยือนนะครับเราต้องแยกออกว่าพฤหัสที่แล้วเนี่ยมันกับพฤหัสนี้จะไม่เหมือนกันนะครับพฤหัสที่แล้วเลสเตอร์เล่นวันพฤหัสแต่เล่นในบ้านนะครับวันนี้ไปเยือนนะครับ เดินทางไปเยือนเสร็จเตะพฤหัส กับศุกร์พักเสาร์เตะอาทิตย์ไม่รอดครับผมมองว่าไม่รอดครับยิ่งแรงจูงใจของเลสเตอร์ไปที่ยูโรปาแทบจะทั้งหมดแล้วผมมองว่า
แต่อาทิตย์ ใช่
ทีเด็ดนิวคาสเซิลเลยครับคู่นี้ผมจะใส่หลังนิวหรือหน้านิวอาจจะใส่คริสวูดด้วยและใส่หลังเต็มพิกัดเลยในแฟนตาซีผมชอบนิวพี่ต้นว่าไง
ก็เหมือนกันเลยยังไงก็ชอบนิว5ตัวของนิวที่เป็นกองหลังบวกประตูเนี่ยได้หมด
เลือกได้หมดเลยนะ
เลือกได้หมดไม่เปลี่ยนนิวไม่เปลี่ยนแน่นอน
หลับ ตาเนี่ยโกเป็นมาตินดูบาฟก้าแบ็กจากซ้ายมาขวาก็เป็นแมตต์ทาเกต
แมตต์ทาเกตแดนเบิร์น
แดนเบิร์นฟาเบียนแชร์อีมิลครับโอ้โหนะมันเลือกง่ายนะ
อาร์เฟนแชร์ ครับ ได้หมด
คือนิวเนี่ยมันดีตรงที่ว่า1นะครับเล่น2นัดนะครับ1เล่น2 นัด
หนึ่งเล่นสองนัด
2นัดนั้นเป็น2 นัดในบ้าน
สองนัด ในบ้านแล้วก็ไม่ได้เจอทีมแข็งมาก
แล้วแถมนักเตะของนิวเป็นนักเตะที่เลือกง่ายนะครับตรงข้ามกับเลสเตอร์เลยนะครับในแฟนตาซีนะครับเลสเตอร์กองหลังเลสเตอร์5 ตัว
ใครจะลงบ้างก็ไม่รู้
คุณยังไม่รู้เลยเป็นใครแบ็ก4ตัวนะครับลุคโทมัส เจมส์จัสตินทิโมธีคาตันเย่แล้วก็ริคาโดปาเรล่า4คนนี้เหมือนคุณต้องวัดดวงในการส่งลงไปผมมองว่าเลสเตอร์อย่าไปยุ่งนะครับในแฟนตาซีผมมองว่าเลือกยาก
เลือกยาก
คู่นี้ผมชอบนิวพี่ต้นก็ชอบนิวนะ
ชอบนิวเหมือนกัน
โอเคครับไปทางเดียวกันแล้วนิวได้แล้วทีนี้เห็นแล้วหลังนิวหนึ่งคนแล้วที่ตรงกัน
<laughs> หนังนิว หนังนิวละ
ถัดมาเป็นเวสต์แฮมกับเบอร์ลี่นะครับก็มีเวสต์แฮมก็มีเคอร์ซูมาเช็คฟิตผมมองว่าไม่ผ่านด้วยนะครับส่วนของเบอร์ลี่เป็นเบนมีกับดิกปีเตอร์พี่ต้นว่าไงคู่นี้ทัศนะ
คือ
เบอร์ลี่เตะ2นัด
พี่อ่ะเป็นคนพี่อ่ะไม่ค่อยเชื่อใจเบอร์ลี่หรอก เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจเบอร์ลี่เท่าไหร่แล้ว ถึงจะเจอทีมถึงจะเตะสองนัด แต่ไปเยือนเวสต์แฮมก่อน นะพี่ก็ไม่ค่อยสนใจเบอร์ลี่ส่วนเวสต์แฮมก็อย่างที่ว่าเตะบอลกลางสัปดาห์มา
ครับ
ถึงจะเตะในบ้านถึงจะพักแต่ว่า แล้ว มันจะพักพอไหม
เวสต์แฮมไปเยือนนะพี่ต้นพฤหัสเนี้ยเวสต์แฮมไปเยือนนะไปเยือนนะเวสต์แฮมเนี่ยไปเยือนในบอลยูฟ่านะแต่ว่ามาเตะในบ้านแต่เวสต์แฮมเนี่ยวันพรุ่งนี้ต้องไปเยือนนะครับ
เอาไปเยือนเหรอโอเค ดู เนี่ย ได้มาเตะในบ้าน พรุ่งนี้ต้องไปเยือนทีนี้ถามว่าจะพักพอไหมเวสต์แฮมอ่ะก็เหมือนกรณีเดียวกันกับเลสเตอร์แหละ
เนาะ ใช่ใช่ผมมองว่าเหมือนกันเลยครับ
แล้วอีกอย่างก็คือ กลางหน้าของเวสต์แฮมอ่ะไม่แน่ไม่นอนใครลงก็ได้เหมือนหลังเลสเตอร์นั่นแหละใครลงก็ได้เหมือนกัน
คู่นี้ก็
บางทีเราบอกเรา week ที่แล้วเห็นไหมคิดว่าโบเว่นไม่ลง คิดว่าฟิตไม่พอลงเฉย
โผล่มา
อย่างเงี้ย
เวลามาไปสำรองซะงั้น ก็
เป็นอย่างเงี้ย
เลือกยากในสายตาพี่ต้นว่ามองว่าเลือกยากไม่ควรเลือกใคร
คู่นี้ไม่เลือกเลย
ของผมส่วนตัวผมนะครับผมเลือกเบอร์ลี่เป็นแนวรับเลยครับให้เหตุผลเดียวกับนิวคาสเซิลเลยก็คือแม้เจองานยากไปเยือนลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมแต่ผมมองว่า เวสต์แฮมไม่ไหวครับสภาพร่างกายยิ่งสมมุตินะครับในวันพฤหัสเวสต์แฮมเข้ารอบนะสมมติเข้ารอบนะโอ้โหผมว่าไม่เทกระจาดครับวันเจอเบอร์ลี่นะครับผมมองว่ามีโอกาสเทหลายตำแหน่งเพราะฉะนั้นผมเลือกแนวรับเบอร์ลี่แล้วคิดว่าเบอร์ลี่จะไม่แพ้
อ่า
ถัดมาเป็น บิ๊กแมตช์ไหมหรือนี่ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกไหมอะลิเวอร์พูลแมนยู
บิ๊กแมตช์อยู่แล้วแหมทีมระดับนี้
ยังบิ๊กอยู่เหรอ
บิ๊ก
อัปเดตตัวเจ็บนะครับลิเวอร์พูลนั้นปึก ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นชุดที่พร้อมที่สุดนักเตะสำหรับลิเวอร์พูลนะ
อือฮึ
ตัวเจ็บตัวแบนไม่มีเลยครับส่วนแมนยูก็ สภาพเดิมครับแมนยูครับก็ลุคชอ
อือฮึ
ราฟาเอล วารานสกอตแม็กโทมิเน่เหมือนที่บอกไปในต้นคลิปนัดแรกนะครับลิเวอร์พูลเตะนัดเดียว แมนยูเตะ2นัดแมนยูเนี่ยพี่ต้นเลือกไปแล้วนะก็เลือกบรูโน่เลือกป็อกบาส่วนผมเลือกบรูโน่ลิเวอร์พูลพี่ต้นในแฟนตาซีมีใครน่าเลือกไหมลิเวอร์พูล
อืม ใช่ โอ้ลิเวอร์พูลนะ เลือกได้ทุกตำแหน่งเลย
มันเลือกยากไหมอะ
ทั้งหลังหลังหลังกับหน้าเนี่ยเลือกได้หมดเลย
แนวรุกอะ
แนวรุกแนวรุกเลือกยากไหม ยังไงอ่ะซาร่าก็ยืนพื้นนะโค้ชไม่กล้าถอดหรอก
เพราะ ว่าตอนเราอัดคลิปอะลิเวอร์พูลจะมีโปรแกรมอีก2นัดเลยนะพี่ต้นเพราะว่า
อืม อ่า
อาจจะต้องแชมเปี้ยนลีกคืนนี้
ทั้ง แชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็เอฟเอด้วย
เอฟเอคัพเจอซิตี้อีกมันก็เลยเลือกยากนะมันติดกันแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับต่อให้เจอแมนยูต่อให้ขาดยังไงลิเวอร์พูลสมมติเฉยๆเกมก็คงจะตึงแมนยูคงไม่ปล่อยให้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายๆนะครับหรือสมมุติลงไปเล่นแล้วแมนยูสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลยนะครับ
อ่า อืม อืม ตึงตึงตึง อืม
ลิเวอร์พูลก็จะไม่โหมกระหน่ำซัมเมอร์เซลหรอกลิเวอร์พูลก็จะ ชนะแค่ในทรงพอประคองเกม
แต่ถ้าใครดูนัดซิตี้เจอลิเวอร์พูล ของ week ที่แล้วนะ จะเห็นแล้วนะว่าควรเล่นกับลิเวอร์พูลยังไง
มันยูมันทำไม่ได้พี่ต้น คือของบางอย่างเห็นนะทำไม่ใช่ง่ายๆพี่ต้นเห็นว่ายืนลายแบบนี้ปุ๊บโหวางบอลแม่นๆ
เออ เออ นะ เออ ใช่
เพื่อทะลุขึ้นไปแล้วให้แลบ
อืมทำไม่ได้ไม่มีใครทำ
คือแมนยูอย่าว่าแต่วางแม่นๆเลยพี่ผมเห็นหน้าประตู 5-6 หลา
อืม
ส่งกันยังกะยิงแรงขนาดนั้นนะครับผมมองว่า ด้วยศักยภาพนะครับในบทวิเคราะห์วิจารณ์ผมมองว่าแมนยูยังสู้ลิเวอร์พูลชุดนี้ไม่ได้นะครับวินาทีนี้นาทีนี้ลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ดีกว่าแมนยูในสายตาผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะครับแต่ชนะไม่ขาดแล้วก็ในแฟนตาซีผมคงไม่เลือกนะครับเพราะว่ามันเลือกยากจริงๆนะครับ
พี่ก็ไม่เลือกนะ
ใช่มันเหนื่อยนะ
พี่ก็ไม่เลือกแต่ถามว่าก็ใจมันเชียร์แมนยูอะนะก็เลยไม่เลือกแค่นั้นเอง
<laughs> ถัดมานะครับเป็นคืนวันพุธนะครับเชลซีเจออาร์เซนอลเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีตัวฟิตเป็นโรเมลู ลูกากูกับคาลัมฮัสซันโอดอย
คู่นี้นะ ยังไงพี่ว่าอาร์เซนอลก็ต้านเชลซีไม่อยู่หรอก ต้านกองกลางของหน้าเชลซีไม่อยู่แล้ว ของเชลซีเองก็ไม่แน่หรอกว่าจะ clean sheet
เชลซีจะมีโปรแกรม
อ่า มี ประตูทั้งสองฝั่ง
ประกอบเอฟเอคัพเจอกับคริสตัลพาเลซพี่ต้นผมว่าเชลซีน่าจะเน้นนะ
อ่า อืม
รอบรองนะเอฟเอก็ยังเน้นอยู่นะก็ยังเน้นอยู่ก็คู่นี้ในส่วนของตัวผมนะครับผมมองว่าคู่นี้
เน้น
สูสีสูสีครับผมมองว่าสูสีนะครับอาร์เซนอลก็เกมนี้แต่ตัวผู้เล่นอาจจะลองเชลซีผมมองว่าบิดเบียดนะครับเชลซีชนะก็คงไม่ขาดเพราะว่าด้วยโปรแกรมที่หนักๆเอฟเอคัพคงเน้นๆนะครับในส่วนของแฟนตาซีไม่เลือกเลยเหมือนเดิมครับผมเพราะมองว่ามันมีโปรแกรมมันมีนักเตะทีมอื่นที่น่าเลือกกว่านี้นะครับก็คงจะไม่เลือกเต็มที่ก็คือเลือกฝั่งอาร์เซนอลอย่างที่บอกไปข้างต้นครับเลือกอาร์เซนอลไปก่อนเพราะว่าด้วยโปรแกรม2นัดอาจจะเลือกแนวรุกอาร์เซนอลครับ
ใช่ ครับ ครับ
ถัดไปเป็นเอเวอร์ตันเจอเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์อัปเดตตัวเจ็บไปแล้วส่วนเอเวอร์ตันตัวเจ็บก็ดีขึ้นแล้วครับตัวเจ็บจริงๆก็มีแค่ทอมเดวิดกับอันเดรทาวเซนตัวที่ได้เช็คฟิตกลับมานะครับเป็นดอนนี่แฟนเดอร์เบกกับยาริมีนา
นะครับ
เอเวอร์ตันโปรแกรมนัดเดียวหนีตกชั้นส่วนเลสเตอร์2นัดนะครับพี่ต้นว่าไงเลสเตอร์มัน2นัดต้องไปเยือนทั้งคู่เลยนะเยือนเอเวอร์ตันกับเยือนนิวคาสเซิล
ไปดูทีมที่เล่นมาเล่นกับแมนยูและเล่นดีอ่ะ มานัดต่อไปจะเละ เอเวอร์ตันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าก็ไม่ไว้ใจเลสเตอร์อีกเหมือนกันว่ามันจะยิงได้สักเท่าไหร่เต็มที่คู่นี้ก็ไม่ 1-0 1-1
คู่นี้ผมชอบอะไรที่มันต่ำๆในส่วนผมจารย์ชอบอะไรที่ต่ำๆเลยนะครับ
อยู่แค่นั้นอ่ะ เออ ใช่
ส่วนตัวนักเตะผมก็คงไม่เชื่อใจเอเวอร์ตันแล้วครับต่อให้มันไป clean sheet มันเจอแมนยูมาแต่ผมมองว่า มันไม่เรื่องจริงครับในแฟนตาซีมันมีตัวเลือกให้เลือกเยอะกว่าค่อนข้างมากนะครับผมก็เลยไม่เลือกนะครับ
ไม่น่าเลือกไม่น่าเลือกทั้งสองทีม
แล้วก็เป็นคู่ถัดไปเป็นนิวคาสเซิลเจอคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับส่วนพาเลซก็
อ่า อย่างที่บอก
มีโอลิเซ่กับทาริกมิเชลที่เช็คฟิตนะครับมิเชลนี้ก็คือเป็นตัวจริงแล้วก็เจ็บในนัดล่าสุดแต่ต้องรอเช็คฟิตก่อนนะครับคู่นี้พี่ต้นว่าไงนิวกับพาเลซ
พาเลทนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีนะ
ไม่ใช่ของจริงนะยังคนละทีมกันเลยนะ
ไม่ใช่ ไม่ค่อยดีนอกบ้านเพราะฉะนั้นใส่นิวไปเลยเต็มเต็มหลังเนี่ย
นัดล่าสุดก็แพ้เลสเตอร์
หลังเนี่ยเอา12แต้มไว้ก่อน
อุ้ยเต็มเลยเหรอ
ทั้งสองนัดเนี่ย12แต้มแน่นอนได้ทุกตัวด้วย
12 3 36ถ้าสมมตินิวกินที่2นัดเราใส่กองหลังนิวเป็นกัปตันทีม
ก็ 36 36
24 24 12อ่ะโอ้โหก็กัปตันทีมนั้นได้24นะอีก2ตัวตัว12 12 48
12 นะ ก็ 24โอ้48 โอ้โห
ผมใส่นิวแน่นอนผมใส่นิวแน่นอน
แน่นอน ยังไงก็นิว
คู่นี้ผมมองว่านิวไม่เสียประตูครับในเมื่อเรามาทางนิวละ
พี่นิดนึงนะพี่ไม่ใส่ประตูเพราะว่าพี่จะใส่กองหลังเผื่อยิงด้วย
ผมมงนะ
เผื่อยิงเผื่อจ่าย
ไอ้พวกแดนเบิร์นไอ้แล้วทีเด็ดไอ้ตัวกองหลังตัวผมจำไม่ได้เป็นฟาเบนแชร์หรือมิลคาร์ฟนะที่ชอบยิงฟรีคิกอ่ะ
อืม อ่า
มันจะมีตัวนึงอ่ะสองตัวนี้มีตัวนึงเป็นตัวยิงฟรีคิกของนิวด้วยนะแอบยิงประจำเลยนะ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่กองหลัง3ตัวไปเลยไม่ต้องเอาโกไปหาทีมอื่นเอา
คู่นี้ผม โอเคก็ชอบนิวนะไปทางเดียวกันก็ยังนิวแล้วก็คู่วันพุธอีกคู่นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอไบรตันนะครับ
อืม
ไบรตันเนี่ยก็บอกไปแล้วนะครับอดีตตัวเจ็บมีแค่จาคอบโมเดอร์ส่วนแมนซิตี้นะครับสมมุติสุดๆเลยนะครับรูเบนดิแอสกลับมาซ้อมแล้วครับมีโอกาสลงด้วย
อ่า
ก็คู่นี้
น่าจะได้ลงนะ
ซิตี้ได้เล่นนัดเดียวอะแต่มันจะมี power พอที่จะยิงไบรตันแล้วเราทำให้เราเลือกในแฟนตาซีไหมพี่ต้น
ก็ เจอลิเวอร์พูลใน FA ครับก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับนัดใหญ่
ที่บอกว่าเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วเนี่ยเผลอๆจะได้ลงนะ พี่มองว่าเผลอๆจะได้ลงแต่
วันเจอลิเวอร์พูลหรือวันเจอไบรตัน
วันเจอลิเวอร์พูลไม่ได้ลงแต่วันเจอไบรตันมีสิทธิ์ได้ลงนะ
อ๋อ ได้ลงวันเจอไบรตัน
มีสิทธิ์ได้ลงแล้วก็ พี่ว่าหลังไว้ใจได้
นาคีเนาะ
หลังไว้ใจได้
ใช่
หลังไว้ใจได้เลยไบรตันไม่มีทางทำอะไรแมนซิตี้ได้หรอก ยากมากนะแล้วก็2นัดของไบรตันเจอแต่ทีมใหญ่อย่างนั้นเลยไม่น่ารอดไม่น่าเลือกด้วย นะพี่มองหลังของซิตี้
ส่วนผมนะครับผมมองว่าซิตี้กองหลังหน้า clean ครับต่อให้ไบรตันยิงอาร์เซนอลมา2ลูกแต่เป็นยิงอาร์เซนอลนะครับ นี่มันแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ไม่ใช่อาร์เซนอลเพราะฉะนั้นมันจะมายิงแมนซิตี้คาเอติฮัดง่ายๆแล้วมันถึงแมนซิตี้จะเสีย2ประตูในบ้านล่าสุดแต่นั่นคือเสียให้ลิเวอร์พูลนะครับการยิงแมนซิตี้มันต้องเฉียบขาดรวดเร็วเหมือนวันที่ลิเวอร์พูลยิงได้นะผมมองว่าไบรตันทำอะไรไม่ได้ครับส่วนแนวรุก ผมไม่เลือกนะซิตี้ผมมองว่าไม่น่าเลือกเพราะนัดเดียวอ่ะและอีกอย่างคือซิตี้เดี๋ยวนี้มันกระจายการยิงนะครับมันยิงได้หมดนะครับมันจะไม่ค่อยการยิง2ยิง3เหมือนกับพวกสเปอร์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแนวรุกซิตี้มันจะกระจายกันเกินไปแล้วไหนไหนไหนก็เสี่ยงด้วยพี่ต้นว่าเสี่ยงอยู่แล้วนะ
เลือกยาก ยิงได้ทุกคน เสี่ยง
ใช่ผมว่าไม่น่าเลือก
เลือกหลัง
ถ้าเลือกหลังแมนซิตี้ได้ครับค่อนข้างจะโอกาส clean sheet สูงและปิดท้ายสัปดาห์คู่ที่12นะครับ เป็นเบอร์ลี่เจอเซาท์แฮมป์ตันก็คู่นี้อัปเดตตัวเจ็บไปทั้งคู่ไปแล้วนะครับมีโปรแกรม2นัดทั้งคู่เลยพี่ต้นว่าไงคู่นี้
คือถ้า จะเลือกคนที่ ลงแน่ๆ เจมส์วอร์ดพราวตัวเดียวที่มั่นใจของเซาท์แฮมป์ตัน ตัวอื่นก็เดี๋ยวเวียนอ่ะ เห็นเวียนหลายรอบแล้ว
แต่นัดนี้
แต่ถามว่าถ้าจะ
2เริ่ม โบย่าลงได้โบย่าลงได้แล้ว
โบย่าลงได้ใช่แต่ว่าถามว่าอยากเลือกไหมไม่อยากเลือกทั้งคู่แหละ
เหรอ
ไม่อยากเลือกทั้งคู่เลย
พี่ไม่เอาเลยนะ ผมก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ ไบรตันไอ้เบอร์ลี่นัดแรกนะผมเลือกเบอร์ลี่ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเชียร์เบอร์ลี่นะครับให้ clean sheet อันนี้เป็นบทวิเคราะห์12คู่ในสัปดาห์นี้ต่อไปเป็นการจัดตัว11คนพี่ต้นจัดไว้มั่งไหม
ก็มีอยู่ในใจ
มีไหม บอกเพื่อนๆนี่มันบอกเพื่อนๆในใจ11ตัวจริงของพี่ต้นมีตำแหน่งไหนบ้าง
หลังเนี่ย พี่จะจัดหลังห้า
หลัง5นะ
นิวคาสเซิล3ตัวแน่นอน
ครับ เป็นใครบ้าง
ก็จะเป็น แดนเบิร์น
แดนเบิร์น
แมตต์ทาร์เก็ตฟาเบียนแชร์
แมตต์ทาเก็ตโอเค
ประตูเนี่ยจะใช้ เรมเดลของอาร์เซนอล
โอเค
กับ ไวท์
แล้วก็คงจะเป็นกาเบรียล
ไม่
เฮ้ย
อีกตัวเนี่ยจะฉีกไปใส่แมนซิตี้ตัวหนึ่งคันเซโล
อ๋อใส่
ฉีกไปใส่แมนซิตี้ตัวหนึ่ง้
ก็ได อยู่แล้วก็ได้อยู่แล้วสวยเลย
ถึงจะเตะนัดเดียวแต่คิดว่าน่าจะ clean
เผลอๆมี return คะแนน return จากการ assist ทำประตูด้วยนะ
ใช่ใช่
นี่เป็นกองหลังแล้วพี่ต้นมาระบบหลัง5ละกลางกี่ตัวพี่
อ่า กลางเนี่ยกะใส่4ตัวไปเลย
ครับ
นะครับใส่4ตัวไปเลยก็จะเป็นครูเซฟกี้
หนึ่งละ
ชอบมากครูเซฟกี้แล้วก็เอาคนเล่น2นัด
สเปอร์
บรูโน่
บูโน่
2นัด4แต้มก็เอาแล้ววะเอาไว้ก่อนยังไงก็ลง
โอ้ยเจอนอริชนะมันน่าจะมีอะไรมั้งนะ
แล้วที่เลือกหลังอาร์เซนอลแค่2เพราะจะใส่อาร์เซนอลกองกลางตัวหนึ่ง
อ๋อ
บูโยซาก้า
เก็บเอาไว้ ถูกต้อง
บูโยซาก้าสักตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่ง ก็เอา ลงแน่ๆนะครับก็จะเป็นของ แบบ ที่ชอบที่อยากเลือกเลยจริงๆก็คือของเชลซี คลายฮาแวร์ต
อ๋อ
นะครับ
หนึ่งครับต่อให้นัดเดียวก็ชอบนะ
ใช่
แล้วก็
หน้าเนี่ยในเมื่อใส่หลังนิวคาสเซิลไปแล้วจริงๆก็ชอบคริสบูธนะแต่มันใส่ไม่ได้แล้วเพราะมันใส่หลังไป3 ตัวแล้ว
ใช่ใช่ครบนิวครบละ
นะ ก็เลยต้อง พึ่งพี่โดแล้วล่ะ
อุ้ย
ต้องพึ่งพี่โดแล้วล่ะ
ตายแล้ว
งานเนี้ย โอเค
แล้วล่าสุดมีแผลเวอร์วายนะแต่คงแล้วแต่แบบนี้หายอยู่แล้วครับหายทันแล้วจะเห็นภาพในภาพข่าวครับเป็นเหมือนก็แผลใหญ่แต่มันไม่ได้แผลเย็บนะครับยังไงก็ฟิตทันครับผมส่วนของผมนะครับมาระบบ
ไป ครับหายทัน
4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูของผมนะครับมาจากเบอร์ลี่นิกโป๊ปนะครับกองหลัง2ตัวมาจากเจมส์ทาซอฟกี้ แล้วก็ชาลีเทเลอร์เซตนี้ของเบอร์ลี่หมดเลยนะครับ กองหลังที่เหลือ2ตัวเป็นแดนเบิร์นกับแมตต์ทาร์เก็ตของนิวคาสเซิลนะครับกลาง3ตัวของผมเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสมาตินโอเดนการ์ดแล้วก็บูโคโยซาก้านะครับ กองหน้าของผม ตัวแรกนะครับตัวชอบผมเลยนะครับผมมองว่านัดแรกนะครับมีโอกาสทำคะแนนจริงๆนะเชื่อเติ้ลสักครั้งคริสวูดครับผมมองว่าคริสวูดเนี่ยวันที่เจอกับ เลสเตอร์มีโอกาสเลยผมมองว่ามีโอกาสทำคะแนนจริงๆเลยครับ ต่อมาก็เป็นแฮร์รี่เคนผมชอบแฮร์รี่เคนมากกว่าซนฮึงมินนะชั่วโมงนี้ผมชอบนะครับผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยแฮร์รี่เคนผมมองว่า แต่ก่อนยิงอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มีแอสซิสต์ แต่แฮร์รี่เคนจะไม่ใช่แอสซิสต์ตลอดไปนะครับคุณลองนึกภาพว่าไหนถ้าแอสซิสต์แล้วบวกยิงด้วยผมมองว่าแฮร์รี่เคนยังน่าเลือกนะครับและตัวสุดท้ายคริสเตียโนโรนัลโด ก็อีกสักครั้งนะไว้ใจเธออีกสักครั้งหนึ่งโอ้โหนัด
ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
ล่าสุดผม โพสในกลุ่ม GG เลยนะวิเคราะห์ใจกับตันโดช่วยด้วยโอ้โหแม่ง1 คะแนน1คะแนนด้วยไปโดนใบเหลืองอีก
อ่า โอ้โห ใช่ช่วยคนอื่น
ก็ตามนี้นะครับเป็นทัศนะของเรามีโอกาสหน้าก็เชิญพี่ต้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับถ้าชอบผมหรือชอบพี่ต้นรักทุกคนนะโอ้โหเป็นคนดังใน
ครับ ได้ อ่า
GG เพจวิเคราะห์
อ่า
GG วิเคราะห์อยู่แล้ว
ขอบคุณที่ให้ดัง
<laughs> ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปเติ้ลอู่นะครับฝากเพื่อนๆก็เข้ามาร่วมสนุกนะครับทาย ผลสกอร์นะครับก็ใครชนะเราก็จะมีรางวัลเป็นแพ็กเกจพรีเมียม จาก GG ให้เพื่อนๆไปต่อยอดเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานนะครับได้มาคุยพี่ต้นด้วยก็ยังไงฝากเพื่อนๆ ติดตามพวกผมด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราสองคนจะทำให้การดูบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ
ครับ
ต้องมาอัดเองกดเอง